นี่ดอกที่สาวเปียจับดอกแรกนี่ยิ่งงามเลยครับ หนาสมชื่อเนาะสาวเปีย
ค่ะ จิล่ะ
เฮ้ย แข็งไหมเฮ้ย
จะเป็นงาม ป๊าด
บ่าวไทยว่าแล้วสาวเปียจะโกน เฮ้ย
ป๊าด หนาขนาดดอกเห็ด
คือเหลือ
ไม่รู้
เห็นไหมครับ ขาจะแดงๆเลยโดนเตะ
อ๋อ
เฮ้ยขาสาวเปีย
หนาดอกนี้ หนาอีหลี โอ้ สวยขนาด
สาวเปียไม่ได้พ่อดอกเนาะ
ค่ะ
เห็นเพื่อนได้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะครับเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะไฮคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็หมายป่าเดิมครับป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลให้ขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมาสารพัดเห็ดอยู่ครับทุกคนเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งอ่าที่หมานสุดๆก็จะน่าจะเป็น อ่าจะเป็นพวกตระกูลเห็ดดินนะครับผมเห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็กเห็ดแดงน้ำหมากพวกเห็ดขาวเห็ดแป้ง ก็อ่า เปิดคลิปวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ขอพูดนิดนึงนะครับ จะมีน่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่เนี่ยนะครับเป็นคนที่เข้ามารับชมบ่าวไทยกับสาวเปียครั้งแรกหรือเปล่านะบ่าวไทยก็ไม่แน่ใจ อ่ามาใช้คำพูดคำจาแบบว่าไม่สุภาพเลยครับแบบว่าพูดแรงมากนะครับทุกคน ปกติบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะไม่สนใจนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ก็บ่าวไทยก็ไม่ค่อยเห็นนะครับคอมเมนต์แนวนี้ก็ล่าสุดก็เห็นมาเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวันก่อนบ่าวไทยก็ขอพูดหน่อยนะครับ ก็บ่าวไทยกับสาวเปียนะครับ อ่าบ่าวไทยเป็นคนกรุงเทพแท้ๆนะครับพ่อแม่ก็เป็นคนกรุงเทพสาวเปียนะครับเป็นคนอุบลราชธานีนะครับบ่าวไทยก็มาอยู่ที่นี่ ปกติสาวเปียเวลาพูดกับบ่าวไทยก็พูดภาษากลางอยู่แล้วครับบ่าวไทยก็พูดภาษากลางอยู่แล้วครับพูดภาษาอีสานไม่เป็นนะครับที่เห็นบ่าวไทยพูดในคลิปก็จะเป็นอ่าคล้ายๆเวอร์ชั่นพอกระเทินนะครับทุกคนพูดคำไทยคำอีสานคำก็จะให้พูดอีสานอย่างเดียวเลยพูดเลยก็ไม่ได้นะครับจะให้พูดก็อาจจะพูดก็ไม่รู้เรื่องถ้าเกิดบ่าวไทยพูดภาษากลางสาวเปียพูดภาษาอีสานมันก็จะ สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเพราะว่าบางคำบ่าวไทยก็อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็เวลาคอมเมนต์บ่าวไทยกับสาวเปียก็ขอ รบกวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับแต่ว่าอ่า เอฟ ซี ใหม่น่าจะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกบ่าวไทยว่าจะมีแต่ เอฟ ซี ใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูบ่าวไทยกับสาวเปียครั้งแรกนะครับมาพูดประมาณว่า ลืมกำพืชเจ้าของ พูดทำไมภาษากลาง พูดภาษาอีสานสิ พูดแบบนี้ทำไมแบบว่าใช้แบบคำพูดแบบวาจาแบบว่าหยาบคายมากนะครับ ทุกคนบ่าวไทยอ่านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ รู้สึกท้อใจมากครับผม แบบว่า คือไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเราหรือแบบไม่ได้ติดตามเรามาแล้วอยู่ดีก็แบบมาด่าเรามาพูดกับเราบ่าวไทยกับสาวเปียก็พยายามจะไม่เอามาคิด ไม่พยายามจะเอามาใส่หัวนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดมาก แต่ว่าบางทีเห็นก็รู้สึกเหนื่อยครับผม รู้สึกเสียใจ ก็อย่างน้อยเวลาคอมเมนต์จะพูดอะไรก็คอมเมนต์ให้สุภาพหน่อยนะครับ เวลาจะถามจะอะไรก็คอมเมนต์ให้สุภาพหน่อย บ่าวไทยพูดอีสานไม่ได้นะครับ ทุกคน เปิดคลิปวันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่า ไปกันเลยครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หมูแรกแหกหมานวันนี้เป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดผึ้งขาลาย นี่ครับ สาเหตุที่ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าบ่าวไทยกับสาวเปียเรียกว่าเห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดผึ้งขาลายเนาะ
ค่ะ
เวลาจับโดนเขาขาเขาก็จะลายๆ แล้วก็ออกสีเลือดๆแดงๆเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้บ่าวไทยก็ทำการเอาใบไม้ออกครับทุกคนไปโดนเขา เอาใบไม้ออกเปิดใบไม้เพื่อที่จะถ่ายรูปไว้ลงหน้าปก ก็เลยแดงตามที่เห็น จะเป็นสีแดงๆเลือดๆเนาะเขาเรียกว่าเห็ดผึ้งเลือดครับผม
ค่ะ
ผึ้งขาลายกับผึ้งน้ำอ้อยครับ ผึ้งขาลายดอกหนึ่งบ่
ค่ะ
ดอกงามเนาะ ผึ้งน้ำอ้อยสองดอกบ่ อู้ดอกนี้งามเนาะ
ทีละกำลังพอดีกิน
ดอกนั้นงามอยู่บ่
แข็งอยู่เด้นะ
โอ้ท้องยังนี่อยู่ด้วยครับ
แต่ว่าโดนแมลงกิน
ผึ้งเลือดอีกดอกนึงครับ จูมน้อยจูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดหายากยากเนาะสาวเปีย
ค่ะห่างขนาดเลยวันนี้
เห็ดผึ้งดำครับ ดอกแรกของวันเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงเล็กครับ ดอกหนาดีบ่าวไทยเลยให้สาวเปียถ่าย ผึ้งดำครับ จูมน้อยเนาะ
ค่ะ
เห็ดก่อแดงครับ โดนแมลงกินจนว่า ดีนะดอกแข็งอยู่ แดงหนาครับ ดอกเหมือนดอกไม้เลยเนาะ
ดอกแตก
ผึ้งขาลายครับผม
โอ้ดอกแบบแข็งแบบงามไหมเด้อนี่
รุ่นพอดีสวยเลยเนาะ
ค่ะ
ผึ้งข้าวครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้พ่อดอกเนาะ
ค่ะ
เห็นเพื่อนได้ก็เลยลองมาดูเนาะ
ค่ะ
อุ้ยงามขนาดเด้อ ดอกหนึ่งครับ ดอกแข็งอยู่บ่
แข็งอยู่เด้อ
ฝนก็หาลายตกอีกแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ ป๊าด เห็ดแดงหนาดอกนี้ หนาอีหลี โอ้ สวยขนาด
ผึ้งขมิ้นครับ เฮ้ยขาสาวเปีย
งามขนาดเนาะ
ดอกแข็งไหม
แข็ง
ไผ่แล้วมาเตะเห็ดผึ้งขาลายสาวเปีย
ไม่รู้
เห็นไหมครับ ขาจะแดงๆเลย โดนเตะ
คอ คอจึงเกือบหัก
ดอกแบบงามเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงครับ ผึ้งขาลายครับ
โอ้ แมลงกินจนว่าขาเหลือนิดเดียว
เห็ดแดงครับ ดอกตะมุตะมิมากเลยทุกคน อ้วนขนาด หายากยากเนาะ
ค่ะ
กว่าจะได้แต่ละดอกครับเห็ด หาเล่มไปเรื่อยๆก็จะไม่พอได้คลิปบ่สาวเปีย
ได้แล้วสาวเปียว่า
โอ้ยสิมีดอกไหนเนาะสาวเปีย ที่ไม่โดนแมลงกิน
แต่ดอกสวยดอกแข็งเด้ แต่ว่าแมลงกินไปครึ่งหนึ่งเนาะ
โดนแมลงกินแต่ดอกสมบูรณ์สวยดีเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวดูดอกที่สาวเปียเด้อ
ดีค่ะ
โดนหอยทากกินเนาะ หอยเดือ ขาแบบใหญ่เลยเด้อครับดู
อันนี้ก็โดนแทะไปแล้วเนี่ย
กินจนเหลือจะดอก ปาด เฮ้ย
ปลาหนาขนาดดอกเห็ด
คือเหลือตาเขาเนาะสาวเปีย
ดอกออกสีน้ำตาลเข้มๆที่ล่ะ มองไม่เห็น
ดอกหนึ่งครับ นี่สีแนวนี้จะแหละทุกคน คือใบไม้มาก ย้ายที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วเหนื่อยแล้ว เปลี่ยนหมายบ้างครับ ปาดเบิ่งแน่ครับ เฮ้ย
จะเป็นงาม ปาด
บ่าวไทยว่าแล้วสาวเปียจะโกนอีหยัง
มึงติล่ะอุ้ยหนาขนาดเด้อ
สาวเปียว่างามแห้งบ่าวไทยดอกนี้ จนบ่าวไทยรีบวิ่งมาครับกำลังกินน้ำอยู่ อ้อดอกนี้เราแมลงกินปะ
ค่ะแต่ได้อยู่ แข็ง
เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาขึ้นมาสาวเปีย เฮ้ย แข็งไหม
แข็ง งามขนาด
จูมน้อยจูมนึงครับ โอ้โหสาวเปีย
เห็ดไม่มีแมลงก็กินขนาดเนาะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs>
เห็ดแดงครับ
มดแดงมดแดงก็หลายหลาย
ป๊าดพี่น้อง ดูเห็ดแดงสองดอกนี้จีละครับเอาดอกนี้ก่อน เฮ้ย นี่ดอกที่สาวเปียจับดอกแรกนี่ยิ่งงามเลยครับ หนาสมชื่อเนาะสาวเปีย
ค่ะ จิล่ะ อุ้ย
แมลงอีอย่างนอพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคนไหนรู้ชื่อบอกบ่าวไทยหน่อยเด้อ เหมือนไม้เลยครับ ไม่สังเกตนี่ไม่รู้เรื่องเลยเด้อทุกคนว่าเป็นแมลงนี่ เขาเหมือนไม้เลยนะกิ่งไม้นี่ ดอกนี้ยังไม่ทันขึ้นสีดีเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงหนานะครับ ผึ้งดำครับ ก่อนกลับบ้าน ข้างทางเลยครับทุกคนบ่าวไทยกับสาวเปียปิดคลิปแล้วเด้อนี่
เราจะกลับบ้านเนาะ
กำลังจะกลับบ้านสาวเปียว่าเห็ดละโงก โอ้ยเนาะเจอวันละดอกอีดีแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะยังจะมาออกข้างทางก็ข้างทางโพด
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ ว่าแต่จะไม่หมานครับทุกคน หมานคือเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าวันนี้หาหลายที่มากครับผม หาหลายดอนเลยวันนี้ โอ้ย กว่าจะเจอเห็ดแต่ละดอกครับทุกคน หายากขนาดเลยเห็ด เห็ดอื่นครับช่วงนี้บ่าวไทยกับสาวเปียไม่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องมานะครับ นี่ถ้าเกิดไม่ติดว่าบ่าวไทยกับสาวเปียต้องมาหาคลิป หาถ่ายคลิปหาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน บ่าวไทยกับสาวเปียก็ว่าคงไม่ได้มาครับ เพราะว่าช่วงปีก่อนที่บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาทำคลิปนะครับ ทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียนี่ช่วงเห็ดออกห่างๆแบบนี้นะ บ่าวไทยกับสาวเปียไม่มาเลยครับ ทั้งทั้งที่ก่อนทำคลิปนี่ พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดมาเนี่ยนะครับ ได้หลายนะครับ ตะกร้าใหญ่ก็เต็มมาเล็มนี่ ช่วงพอช่วงถ่ายคลิปนี่มาเล็มจนว่ายังหาไม่ได้ครับทุกคนเห็ด แต่ก็ถือว่าหมานครับทุกคน ยอดได้ยอดหมานวันนี้ ที่หมานสุดๆก็น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดผึ้งขาลายครับ หมานเลยครับ เต็มตะกร้าวันนี้ เห็ดผึ้งขาลายก็มีแต่ดอกขาใหญ่ๆจุมๆดอกสมบูรณ์ครับ แล้วก็เห็ดผึ้งดำก็ดอกจมุตะมิครับ ได้อยู่ครับ แล้วก็เห็ดผึ้งข้าวคำครับ น่าจะได้ประมาณ สี่ห้า ดอกก็ดอกสวยอยู่ครับผม เห็ดแดงหนา เห็ดแดงเล็ก เห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดผึ้งหมักว่า เห็ดผึ้งข้าวคำ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลาย อ่า เห็ดแป้ง เห็ดขาวดิน เห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งมองดำ ก็หมาสารพัดเห็ดอยู่ครับ แล้วก็ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้เห็ดละโงกแดงบานด้วยนะครับ ทุกคน เป็นเห็ดละโงกเหลือง สามสี่ดอก แต่ว่าบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้ถ่ายครับทุกคน ก็เก็บมาเลย เอาไป อ่า เผื่อสาวเปียอยากทำน้ำพริกเห็ด เอาไปปิ้ง ทำป่น แซ่บคืออย่างนี้ครับทุกคน น้ำพริกเห็ดบ่าวไทยยังชอบเลย กินกับข้าวสวยก็แซ่บ กินกับ อ่า ข้าวเหนียวจิ้มก็แซ่บ ก็ผลงานวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับทุกคน หมานสารพัดเห็ดครับ ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าจะไม่หมานด้วยซ้ำครับ หมานตามเคยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าล่อหาคือเก่าครับ จะเข้าป่าจนกว่าเห็ดจะไม่มีให้เก็บสักดอกเลยนะครับทุกคน จนกว่าจะไม่ได้เห็ด ค่อยไปหาทำคลิปแนวอื่น อาจจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาตกปลาใส่เบ็ดกบ หรือไปหาหักหน่อไม้ ขุดมุงขุดมันก็ฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามรับชมด้วยนะครับ เอาละครับทุกคน คลิปผมนี้ก็เป็นคลิปผมที่เจ็ดนะครับ เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ